มาดูจุดรั่วซึม Toyota Altis หน้าหมูปี 2006 นะครับ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะฮะ ปิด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 ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็ ลูกค้าบอกว่าแอร์สู้แดดไม่ได้นะครับ ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นพบจุดรั่วที่ แป๊บเล็กเข้าแผงคอนเดนเซอร์นะครับ แล้วก็ นี่นะฮะโอเคครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เป็นโอริงสายกลางนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือว่า ตรงนี้เลยนะฮะ แป๊บใหญ่เข้าตู้แอร์นะครับ โอเคครับ รั่วซึม ปกติรุ่นนี้ เปิดแอร์25ต้องหนาวนะฮะนั่นนะ เย็นมากนะ หน้าร้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ